คราเมื่อพระพุทธองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขาร พระพุทธองค์เสด็จมาถึงปาลาลเจดีย์ ประทับภายใต้ต้นไม้ ซึ่งมีเงาครึ้มต้นหนึ่ง ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เพราะอบรมอิทธิบาทสี่มาอย่างดี แล้วทำจนแจ่มแจ้งแล้ว อย่างเรานี้ถ้าปรารถนา จะมีชีวิตอยู่ถึงหนึ่งกับคือหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ พระโลกนาถตรัสดังนี้ถึงสามครั้ง แต่พระอานนท์ก็คงเฉยมิได้ทูลอะไรเลย ความวิตกกังวลและหมอกความเศร้าของท่านมีมากเกินไปจึงปิดบังดวงปัญญาเสียหมดสิ้น ความจงรักภักดีอย่างเหลือล้นที่ท่านมีต่อพระศาสดานั้น บางทีก็ทำให้ท่านลืมเฉลียวใจ ถึงความประสงค์ของผู้ที่ท่านจงรักภักดี ปล่อยโอกาสทองให้ล่วงไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อเห็น พระอานนท์เฉยอยู่ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อานนท์เธอไปพักผ่อนเสียบ้างเถิด เธอเหนื่อยมากแล้ว แม้ตถาคตก็จะพักผ่อนเหมือนกัน พระอานนท์จึงหลีกไปพักผ่อนณโคนต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ณ บัดนั้น พระตถาคตเจ้า ทรงรำพึงถึงอดีตกาลนานไกล ซึ่งล่วงมาแล้วถึง สี่สิบห้า ปี สมัยเมื่อพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆ ท้อพระทัยในการที่จะประกาศสัจธรรม เพราะเกรงว่าจะทรงเหนื่อยเปล่า แต่อาศัยพระมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ จึงตกลงพระทัยย่ำธรรมเภรี และครานั้นพระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้ว่าถ้าบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่เป็นปึกแผ่นมั่นคง ยังไม่สามารถย่ำยีปรูปวาท คือคำกล่าวจ้วงจาบล่วงเกินจาก พาหิรลัทธิ ที่จะพึงมีต่อพระพุทธธรรมคำสอนของพระองค์ หากยังไม่แพร่หลายเพียงพอตราบใด พระองค์ก็จะยังไม่นิพพานตราบนั้น ก็แลบัดนี้ พระธรรมคำสอนของพระองค์แพร่หลายเพียงพอแล้ว ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ฉลาดสามารถพอที่จะดำรงพรหมจรรย์ศาสโนวาทของพระองค์แล้ว เป็นการสมควรที่พระองค์จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน ทรงดำริดังนี้แล้ว จึงทรงปรงอายุสังขาร คือตั้งพระทัยแน่วแน่ว่า พระองค์จะปรินิพพานในวันวิสาขปูรณมีคือวันเพ็ญเดือนหก อันว่าบุคคลผู้มีกำลังกลิ้งศิลามหึมาแท่งทึบจากหน้าผาลงสู่สระ ย่อมก่อความกระเพื่อมสั่นสะเทือนแก่น้ำในสระฉันใด การปลงพระชนมายุสังขาร อธิษฐานพระทัยว่าจะปรินิพพานของพระอนาวรณญาณก็ฉันนั้น ก่อความวิปริต แปรปรวนแก่โลกธาตุทั้งสิ้น มหาปฐพีมีอาการสั่นสะเทือน เหมือนหนังสัตว์ที่เขาขึงไว้แล้วตีด้วยท่อนไม้ท่อนใหญ่ก็ปานกัน รุกขสาขาหวั่นไหวไกวแกว่งด้วยแรงวายุโบกสะบัดใบอยู่พอสมควร แล้วนิ่งสงบมีอาการประหนึ่งว่าเศร้าโศกสลดในเหตุการณ์ครั้งนี้ เหมือนกุมารีน้อยคร่ำครวญปริเวทนา ถึงมารดาผู้จะจากไปจนสลบแน่นิ่ง ณเบื้องบนท้องฟ้าสีครามกลายเป็นสีแดงเข้มดุจเสือลำแพน ซึ่งไล้ด้วยเลือดสด ปักษาชาติร้องระงมสนั่นไพร เหมือนจะประกาศว่า พระผู้ทรงมหากรุณากำลังจะจากไปในไม่ช้านี้ พระอานนท์สังเกตเห็น ความวิปริตแปรปรวนของโลกธาตุ ดังนี้จึงเข้าเฝ้าพระเจ้ามุนีทูลถามว่า พระองค์ผู้เจริญ โลกธาตุวิปริตแปรปรวนผิดปกติ ไม่เคยมีไม่เคยเป็นได้เป็นแล้ว เพราะเหตุอะไรหนอ พระทศพลเจ้าตรัสว่า อานนท์เอ่ย อย่างนี้แหละคราใดที่ตถาคตประสูติตรัสรู้หมุนธรรมจักรปลงอายุสังขารและนิพพาน ครานั้นย่อมจะมีเหตุการณ์วิปริตอย่างนี้เกิดขึ้น พระอานนท์ทราบว่าบัดนี้พระตถาคตเจ้าปลงพระชนมายุสังขารเสียแล้ว ความสะเทือนใจและความว้าเหวประดังขึ้นมาจนอสุชนธาราไหลหลั่งสุดห้ามหัก เพราะความรักเหลือประมาณที่ท่านมีในพระเชษฐภาดา ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์อาศัยความกรุณาในข้าพระองค์และหมู่สัตว์ จงดำรงพระชนชีพต่อไปอีกเถิด อย่าเพิ่งด่วน ปรินิพพานเลย กราบทูลเท่านี้แล้ว พระอานนท์ก็ไม่อาจทูลอะไรต่อไปอีก เพราะโศกาอาดูรท่วมท้นไทย อานนท์เอ่ย พระศาสดาตรัสพร้อมด้วยทอดทัศนการ ไปเบื้องพระพักตร์อย่างสุดไกล ลีลาแห่งความเด็ดเดี่ยวฉายออกมาทางพระเนตรและพระพักตร์ เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ตถาคตกลับใจ ตถาคตจะต้องปรินิพพานในวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะอีกสามเดือนข้างหน้านี้ อานนท์ เราได้แสดงนิมิตโอภาสอย่างแจ่มแจ้งแก่เธอพอเป็นในมา ไม่น้อยกว่าสิบหกครั้งแล้วว่า คนอย่างเรานี้ มีอิทธิบาทภาวนาที่ได้อบรมมาด้วยดี ถ้าประสงค์จะอยู่ถึงหนึ่งกับคือหนึ่งร้อยยี่สิบปี หรือมากกว่านั้นก็พออยู่ได้แต่เธอหาเฉลียวใจไม่ แต่เธอหาเฉลียวใจไม่มิได้ทูลเราเลย เราตั้งใจว่าในคราวก่อนๆนั้น ถ้าเธอทูลให้เราอยู่ต่อไปเราจะห้ามเสียสองครั้ง พอเธอทูลครั้งที่สามเราจะรับอาราธนาของเธอ แต่บัดนี้ช้าเสียแล้ว เรามิอาจกลับใจได้อีก พระศาสดาหยุดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตรัสต่อไปว่า อานนท์เธอยังจำได้ไหม ครั้งหนึ่งณภูเขา ซึ่งมีลักษณะยอดเหมือนนกแร้งอันมีนามว่าคิชกูฏ ภายใต้ภูเขานี้มีถ้ำอันขจรนามชื่อสุกรขาตา ที่ถ้ำนี้เอง สาวกผู้เลื่องลือว่าเลิศทางปัญญาของเราคือสารีบุตร ได้ถอนตัณหานุสัย โดยสิ้นเชิง เพียงเพราะฟังคำที่เราสนทนากับหลานชาย ผู้มีนามว่าทีฆนขะ เพราะไว้เล็บเสียยาว เมื่อสารีบุตรมาบวชในสำนักของเราแล้ว ทีฆนขปริพาชกะเที่ยวตามหาลุงของตน มาพบลุงของเขาคือสารีบุตร ถวายงานพัดเราอยู่ จึงพูดเปรยๆเป็นเชิงกระทบกระเทียบว่า พระโคดมทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่พอใจหมด ซึ่งรวมความว่าเขาไม่พอใจตัวเราด้วย เพราะตถาคตก็รวมอยู่ในคำว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราได้ตอบเขาไปว่า ถ้าอย่างนั้นเธอก็ควรไม่พอใจความคิดเห็นอันนั้นของเธอเสียด้วย อานนท์ เราได้แสดงธรรมอื่นอีกเป็นอเนกปริยาย สารีบุตรถวายงานพัดไปฟังไป จนจิตของเธอหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง อานนท์เอ่ย ณ ภูเขาคิชกูฏดังกล่าวนี้ เราเคยพูดกับเธอว่า คนอย่างเรานี้ถ้าจะอยู่ต่อไปอีกหนึ่งกับหรือเกินกว่านั้นก็พอได้ แต่เธอหารู้ความหมายแห่งคำที่เราพูดไม่ อานนท์ต่อมาที่โคตมนิโครธ ที่เหวสำหรับทิ้งโจรที่ถ้ำสัตบัน ใกล้เวภารบัก ที่กาลศิลาข้างภูเขาอิสิคิลิ ซึ่งเลื่องลือมาแต่โบราณกาลว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นอันมาก เมื่อท่านเข้าไป ณ ที่นั้นแล้ว ไม่มีใครเห็นท่านออกมาอีกเลย จึงกล่าวขานกันว่าอิสิคิลิบรรพต ภูเขากลืนกินฤษีที่เงื้อมเขา ชื่อสัปปิสนธิกาใกล้ป่าสีตะวัน ที่ตโปธารามที่เวรุวัน สวนไผ่อันร่มรื่น ของจอมเสนา แห่งแคว้นมคธ ที่สวนมะม่วงของหมอชีวโกมารภัจ ที่มัทกุชิมิคทายวันทั้งสิบแห่งนี้ มีรัฐเขตแขวงราชคฤห์ ต่อมาเมื่อเราทิ้งราชคฤห์ไว้เบื้องหลัง แล้วจาริกสู่เวสาลินครอันรุ่งเรืองยิ่ง เราก็ให้ในแก่เธออีกถึงหกแห่ง คือที่อุเทนเจดีสัตตัมพเจดีโคตมกะเจดีพหุปุตตะเจดีสารันทเจดี และปาวลเจดี เป็นแห่งสุดท้ายคือสถานที่ซึ่งเราอยู่ณบัดนี้ แต่เธอก็หาเฉลียวใจไม่ ทั้งนี้เป็นความบกพร่องของเธอเอง เธอจะคร่ำครวญเอาอะไรอีก อานนท์เอ่ย บัดนี้สังขารอันเหมือนเกวียนชำรุดนี้ เราได้สละแล้ว เรื่องที่จะดึงกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั้น มิใช่วิสัยของตถาคต อานนท์เรามิได้ปรักปรำเธอ เธอเบาใจเถิดเธอได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว บัดนี้เป็นการสมควร ที่ตถาคตจะจากโลกนี้ไป แต่ยังเหลือเวลาอีกสามเดือน บัดนี้สังขารของตถาคต เป็นเสมือนเรือรั่ว คอยแต่เวลาจะจมลงสู่ท้องธาราเท่านั้น อานนท์ เราเคยบอกเธอแล้ว มิใช่หรือว่าบุคคลย่อมต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พึงใจเป็นธรรมดาหลีกเลี่ยงไม่ได้ อานนท์เอ่ย ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุด สิ่งทั้งหลายมีความแตกไปดับไปสลายไป เป็นธรรมดา จะปรารถนา มีให้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนั้น เป็นฐานะที่ไม่พึงหวังได้ ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไป เคลื่อนไปสู่จุดสลายตัวอยู่ทุกขณะ